เอาละผมก็กราบสวัสดีท่านทุกท่านด้วยนะฮะ ก็ ไม่ได้เล่นตัวนี้มาโคตรนานเลยนะฮะ ก็ตัวตัวเนี้ยเออไม่ได้เล่นโคตรนานละ แต่ก็วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนชื่อนะฮะ เพิ่งซื้อมาสดๆเลยนะฮะ ก็ไม่รู้จะเปลี่ยนเป็นอะไรอะ่ะ <laughs> ก็ว่าจะมานั่งคิดนะ เดี๋ยวขอคิดก่อนแป๊บนึง ถ้าเปลี่ยนถ้าคิดได้แล้วก็เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนให้ดูเลย แล้วก็จะมาเล่นด้วยวันนี้ โอเค เออเดี๋ยวแต่ผมลืมบอกนะว่า เออก็เปลี่ยนเป็นชื่อคู่นะฮะ แบบ ให้เหมือนกันให้ให้ให้เหมือนกับมิมี่อ่ะ แต่ผมมันคิดไม่ออกว่ามันเปลี่ยนเป็นอะไรดีอ่ะ เดี๋ยวผมต้อง ลองพิจารณาใหม่อีกทีนึง โอเค หลังจากที่ผมคิดมานานนะฮะ ผมก็จนตรอก <laughs> จนผมคิดไม่ออกว่าผมจะเปลี่ยนเป็นอะไร <coughs> เออ แล้วเมื่อคืนผมได้ถามเขาว่า ถามพี่เนทอะ แฟนผมอะเออว่า จะเปลี่ยนเป็นอะไรดี คิดไม่ออก เขาก็เลยบอกว่าอ่ะเอาเป็นป๊าป๊าดิ ก็เออตามนั้นฮะ ตามนี้นะ จะเปลี่ยนได้ปะวะเดี๋ยว โอเค ตามนี้นะ เดี๋ยวขอเช็คก่อนว่ามีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า ไม่ต้องเช็คแล้วกูแก้แล้ว <laughs> เรียบร้อยฮะ ก็ตามนั้นฮะ ตามนั้นฮะ <laughs> โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่าเออชื่อเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่า อ่า ตามจำไว้นะชื่อผมชื่อนี้นะ โอเค อ่า โอเคฮะ ตอนนี้ก็มีอยู่ในเกม เอาชนะ เข้ามาถึงชนะเลย ตอนนี้ก็มีอยู่ในเกมมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเล่นปืนนี้ดีกว่า ตอนนี้ไม่ได้เล่นนานแล้วนะ โอ้โห เปลี่ยนชื่อ โอ้ รู้สึกตื้นตันใจยังไงชอบกลนะ เพราะไม่ได้เปลี่ยนชื่อครั้งแรก ไม่ได้ครั้งแรกเป็นครั้งที่สองผมแล้วนะ ตอนแรกผมเปลี่ยนชื่อแรกผมจำชื่อตัวเองไม่ได้ว่าชื่อแรกผมเปลี่ยนว่าอะไรนะ โคกปะเนี่ยไอ้เหี้ย กูว่าแล้วเชียว เอี้ยโดนโคกมันก่อนเมื่อกี้ไม่เห็นมันวิ่งมา โอ้โหวันหนึ่งกูตายเลย ไม่เป็นไรฮะ ดูเพื่อนก่อน บงยังไงเพื่อน โอ้ย เอาบาร์ไปไล่ยิงเขาละ มันจะเถื่อนไปแล้ว อ๋อท่าเต้นในตำนาน ดูคนนี้ดีกว่า เอื้อ โอ้โห โดนกูน่ารักยิง เอาธนูยิง โอ้ยรับยับยับยับ แปดสี่แล้วนะเว้ย ชื่อห้องก็บอกอยู่ว่าใจเปล่า ดูดูดูเดี๋ยวเปิดให้ดู ใจเปล่า ใครเนี่ยอุ้ย ไม่กลัวอะไรฮะกลัวโค้กอย่างเดียวฮะตอนนี้ ระเบิดหาย ยังไงเพื่อน เฮ้ยปืนทำไมมันยิงไม่ค่อยรัวเลยวะ ผมมันเล็งรอเลยเว้ย ออกไปไม่ได้นะ เฮ้ยออกได้ออกได้แล้ว โค้กหมดยังวะ เฮ้ยฝั่งเราเหลือสามคนเองเหรอ กูไล่ยิงอ่ะกูไล่ยิงอ่ะกูบอกเลย อะไรมึงอะไรมึงหือกูไล่ยิงอ่ะกูบอกเลย ระดับพี่แล้วเนี่ยไล่ยิง ไหน อยู่ไหนอีกพวกมึง เฮ้ยเฮ้ยมันจะดูสกอร์โอ้โหมันอยู่ตรงนี้ โอ้ย วิ่งดุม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 ไม่ให้เขายิงทะเลทะเล อ๋อดูคนนี้ก่อน ผู้แบกภาระของทีมฮะ อ๋อ you can communist ด้วยฮะ วางนะฮะจังหวะนี้ ขว้างระเบิดตุ้มไม่โดนโอ้โหโค้กแม่งเสียอย่างเดียวโค้กเสียอย่างเดียวนะ เจ็บแล้วมั้งอุ้ยเต้นก่อนไหม โอ้สัตว์เลี้ยงในตำนานฮะสัตว์เลี้ยงแพนด้าฮะโอ้โหไม่เจอนานเลยนะเนี่ย ไม่ค่อยมีคนได้ใช้แล้วมั้งเนี่ย เอาหน่อยเอาหน่อยเพื่อน มันอยู่บนระเบียงหรือเปล่ามันลงมายัง โอ้อยู่ยาวอีกตัวเอ้ยสวย ฟินเลยนี่มีแต่นิวเคลียร์วะนะฮะ อ๋อ สุดยอดนี่ดิคอมมิวนิสต์ของจริง อะไรฮะเราแคนว่างเราก็โหดได้ฮะโหดไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่เลยวะ <laughs> โอ้ไปเล่นตัวนี้นานนะเดี๋ยว แป๊บนึง ปิดปีกกัน ฟินเลย ฟินเลยเดี๋ยวได้นิวเคลียร์มาปาเขาอะ โอ้ย โดนโค้กอะไม่โดนโค้กนะเว้ย ห่วย บอกแล้วกลัวไม่กลัวอะไรหรอกกลัวโค้กเนี่ยเออ อี เอ็ก อี เอ็ก ก็มา โอ้โหโอ้โหสิบหกสิบหกยังไงรอดไหมไม่รอด โอ้ย กลัวโค้กอย่างเดียวฮะไม่กลัวอะไรหรอกบอกเลย เก่งไม่กลัวกลัวโค้กฮะ ยังไงฮะจะแพ้แบบราบคาบหรือเปล่าฮะ โคกมันมาอีกแล้วนั่นไงกูโดนมันจะปาใส่ตัวทำไมกูโดนวะ กูสายแอบแล้วอ่ะโอ้ยฟอตเตอร์ มาแล้วมาแล้วเพื่อน โคกสมัยแล้วเพื่อน สงครามระเบิดชัดๆนะเกมนี้ มึงวิ่งมาโดนโค้กดีเออ ยังไงฮะเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวตัวนี้นิวเคลียร์ ปาไปยังก็ไม่รู้ ยังไงเพื่อน นั่นไงเอาไปแดกดินิวเคลียร์เอาไปแดกดิโอ้ย สวยงามฮะ สูสีสูสีอะสูสีเอาไป โอ้ย กลัวโค้กอย่างเดียว เฮ้ยอะไรบินมาอ๋อ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยสุดยอดเก็บไปสามอ่ะทีเดียวคนเดียวเก็บไปสามฮะ นิวเคลียร์ออกแล้วฮะ เดี๋ยว ทำสมาธิก่อน เฮ้ยฝั่งนั้นออกหมดเลยวะ วิ่งยาวเลยไหม ไม่สนแล้วฮะวิ่งยาวแล้ว น่าจะอยู่ บี กันหมด หรือเปล่า ไม่มี อีกตัวอยู่ไหนวะ แคบปะ
จุดบีเหลือสิบอ่ะ มันเต้นอยู่นะตรงกล่องอ่ะที่วางบีเลย
สวยงามฮะ โฮลี่ชิตโคกบินมา โคกหรือเปล่าโอ้ไม่ใช่โคกนึกว่าโคกบินมา อะไรมันอะไรหมก ชุงหมกอะไรตรงนี้ เดี๋ยวโคกบินมาก็ตายทั้งยกแก๊งหรอก เก้าเจ็ดแล้วว่ะ เฮ้ยโคก โคกที่ต้องการ
โอ้ยในโกสองตัวนะมุมมุมทางขวาแล้วหนึ่งตัวแล้วก็ตรง อ่าเนินทางขึ้นมาหนึ่งตัวในโก
ออกมาดิมึงออกมาดิ
ยาที่วางเอก็ของทนายค่ะ
มีไหม โคกแน่นอนไอสัตว์ไอ้เหี้ยโป่งไอ้เหี้ย ท้ายบีระวังเข้านะกว้างตัวหนึ่งเจ็บแล้ว เอื้อ
ยังไม่ตาย
<laughs> เอื้อ โคกแรก เอ้าชิบหายละเหลือสองคน รอบนี้ไม่น่าจะไหว
มาหลังมา
มึงนั่งให้เขายิงหรือเปล่าเนี่ยฮะ ลงหลุมไปดิมึง ลงหลุมไปดิ เอ้ยไม่ลงหลุมนี่โดนไฟฟ้านี่ เอื้อ เมื่อกี้โดนโป่งฮะ อ่า ยังไงฮะ วิ่งไปโดนโค้กกันหรือเปล่า <laughs> ไม่กล้าออกอะกลัวโค้กโอ้โห โอ้โห ระเบิดมาจากไหน นั่นไงกูว่าละ โกตัว โกตัว นั่น นั่นไงโป่ง โป่ง โป่ง โอ้โห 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 โดนระเบิดกันละนาวฮะ อื้อหือ เรียบร้อยดิอย่างงี้ ตัวนี้แรงเหรอวะ <laughs> อะไรของมันวะ ปาระเบิดใส่เขาแล้ววิ่งมาโดนระเบิดตัวเองตาย <laughs> ตายแล้วเนาะ โอ้โห ยับ ผม พอผมมาบีแล้วผมโดนโคกอะ ผมไม่ไปละ มายาวดีกว่า อุ้ย โอ้โห นี่ไงยาว ยาวก็โคก โอ้โห เกือบโดนโคก นั่นไง โอ้โห กูบินเลย มันหลุดมาตอนไหนวะ มันหลุดมาตอนไหนวะ โอ้โห ปล่อยกลางหลุดเฉย
เมื่อกี้ก็ไปปลาโค้กด้วยนะได้สองตัวเลยค่ะ
ไม่แปลกใจเลยทำไมแพ้ นั่นไง โกเพื่อนโก โดนอะไรไม่โดนโดนโคกตาย โดนโคกตาย ไม่เคยโดนปืนยิงตายเลย โดนโป่ง โดนโคกเนี่ย เออ งอแงแล้วนะเว้ย <laughs> สงสารคนไม่มีโคกบ้างดิ <laughs> ยังไงเพื่อน ชนะหรือเปล่า อะไรยิงอะไรวะ ตกใจหมด นี่ทำอะไรเนี่ย
ระเบียงมาเอ้ยมาแล้วนะโกน่ะ
โอ้ ไปแล้ว โอเค เยี่ยมเพื่อน เบาๆนะครับ ดูชื่อ ชื่อนายนี่แบบ สุดจริงเพื่อน นายรอดจากโค้กได้นายก็เก่งแล้ว กูขอรอดจากโค้กได้ไหมวันนี้ นั่งรอตรงนี้แหละ มึงวิ่งมา จะตุ๋ยตูดโชว์ เฮ้ย กูน่ารักโค้กออกแล้ว เดี๋ยวจะโป่งมาแล้วครับ นี่กูได้แล้ว กูฆ่าได้แล้ว กูฆ่าได้แล้ว <laughs> ดับเบิลยู อาร์ ว่ะ เปลี่ยนตัวแล้วแวบครับเมื่อกี้
โดดเรามาแล้วนะหนึ่งตัว
ไอ้เหี้ยหลังกูอีก
สองตัวเลยอ่ะ
โอ้โหยับยับงี้ยับโอ้โหโอ้โห
โกค่ะไม่โกใช่
หลังเพื่อน เอ้ยอ่ะ กระจายไปดิมึง ยังไงฮะ เอ้ยอ่ะ เอ้ยอ่ะ สุดยอดโอ้ยคนจริงว่ะ
ยอด เฮ้ย
โคตรโหด โอ้ ตอนที่เราโดนอะไรตายว่าโดนปืนลอยตูดตาย ดีใจละวันนี้โดนปืนยิงตายแล้วดีใจ เกี่ยวป่าวะ แม่งมานี่แน่นอนแล้ว มันบุกเร็วมากครับฝั่งนั้นมันเล่นฝั่งแดงอยู่หรือไงวะ มึงฝั่งน้ำเงินมึงดักดิวะ
บีเข้าไปแล้วนะหลังบีอ่ะ
มึงหิวเหรอ
ระวังหลัง
เฮ้ยไอ้อะไรอะโดนโดนเก็บยกทีมมันหมดเลย เย้ย โอ้ขอไปในคำหยาบฮะ
โกค่ะโกออก สองตัวนะ
สวยเพื่อนสวยเพื่อน เดี๋ยวมาเพื่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน เต้นก่อนไหมเพื่อน ขอไปในคำหยาบฮะเวลาผมเล่นแล้วแม่ง แม่งอีกแล้ว ชอบสบถคำหยาบออกมาฮะ <coughs> อ๋อดูคนนี้ดีกว่า ชอบท่าเต้นนี้อ่ะ อีกคนดูท้ายอีกคนดูคนนี้ไม่ได้ดูท้ายเลยคนนี้ยืนรออย่างเดียวเลย
ระวังนะครับเดี๋ยวยืนเฉยๆก่อนนะ
ไม่เต้นอ่ะยืนรออย่างเดียวเลย วางเลยไหม เอ้ยอย่าโอ้โห เมาส์เขาไวจริงๆฮะ
อยู่ที่วางบีค่ะ
โอ้โห ทำอะไรนาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเรียบร้อยดิอย่างนี้ โอ้ย จะรอดไหมเนี่ย ไม่ช่วยเพื่อนเลยเออใช่ไม่ช่วยเพื่อนเลย นั่นไงกูว่าละ ยาวหลุดแล้ว ยาวเข้า สองตัว โอ้โห เรียบร้อยดีอย่างนี้ ไม่น่ารอดละ ท่าเต้นอะไรวะเนี่ย <laughs> นั่งรอเลย
ปาระเบิดได้บ้านมีระเบิดปะ
ระเบิดนี่แบบ สะกิดติ่งเขาหรือเปล่านะ อย่าวิ่งวนทำไมเนี่ย ยังไงฮะ จะชนะได้หรือเปล่าฮะ
ไปเลยชนะ
โอ้โห โอ้ เย็ดเค
ชนะไปเลย สิทธิ์มีสิทธิ์ชนะ
เอ้ย มีสิทธิ์ชนะว่ะ เฮ้ย ไม่เห็น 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 เอียได้เก็บปืน
มันเก็บคนนี่หว่า
เรียบร้อยฮะ
มันเก็บ
เออ โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ ผมวอร์มมาเฉย มาวอร์มมาเฉย เพิ่งเล่นตาแรกเว้ย โอเค ก็เดี๋ยวจะไปตัดคลิป ตัดคลิปนี้แหละ จริงๆจะตัดอีกคลิปนึงเว้ย แต่ว่า จะลงคลิปนี้ก่อน เพราะว่าจะได้รู้กันว่าเปลี่ยนชื่อ โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ บายครับผม